กระโดดตบสี่ครั้ง
กระโดดตบอีกแล้วจิมมี่กระโดดตบ10 ครั้งอ้าวไปจับไปเลยใช่กระโดดตบ1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอเค
จิมมี่มามีเกมมาให้เล่น แทนแทนแทนอันนี้คือเกมจับฉลากข้างในมันจะมีของรางวัลนะจิมมี่จิมมี่จะต้องเลือกมาแต่ละใบใบใบเล่นกับมาม่าโอเคปะแล้วพอเลือกเป็นอะไรแล้วถ้ามันเป็นรูปของรางวัลจิมมี่ก็จะได้รับของรางวัลไปแต่ถ้ามันไม่ได้ของรางวัลเป็นรูปอะไรจิมมี่ก็ต้องทำตามที่มันบอกนะทำตามกติกาเข้าใจปะเนี่ย
เข้าใจ
โอเคมานี่หยิบมาหนึ่งใบให้มาม่าแกะว่ามันคือรูปอะไรนะแป๊บนึง
เกะ
แกะ อันนี้เป็นรูปอะไรอะลิง
ลิง
ลิงจิมมี่ต้องทำหน้าให้เหมือนลิงทำหน้าให้เหมือนลิง ลิง monkey monkey ทำยังไง monkey กระโดดกระโดดกระโดด กระโดด ต่อไป เดี๋ยวเขย่ากันเขย่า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 หยิบจิมมี่หยิบ จะเจอของรางวัลเมื่อไหร่นะแกะให้มาม่าดูดิเปิดดูว่ามันจะเป็นรูปอะไรเดี๋ยวมาม่าจะอ่านให้ฟัง มาม่าจะอ่านให้ฟังถ้าจิมมี่พอจิมมี่เป็นรูปอะไรจิมมี่มองออกเปล่า
แมว ไม่สิงโต
Lion สิงโตสิงโตทำท่าสิงโตทำท่าสิงโตสิงโตทำยังไง lion lion ทำยังไง คำรามด้วยคำราม โอเค ต่อไป อันต่อไปเมื่อไหร่จะได้ของรางวัลหยิบจะไม่หยิบ หาให้เจอของรางวัลมันมีของรางวัลอยู่นะ มันมีของรางวัลอยู่ มันมีทำอะไรอะอะไรหมออ่านให้ฟังถ้าจะไม่รู้ ไหนดูดิหมอเขียนว่าอะไร เป็นรูปอะไรอะ
ดอกไม้
ไม่เป็นรูปเป็ดเดินเป็ดหนึ่งรอบจิมมี่เดิน walk like duck ไหน one two three ไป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  ไป อันต่อไปอันต่อไป
ปลาใคร
ตาจิมมี่ อ้าวเปิด เปิด เปิดเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรดูดิผมมาอ่านให้ฟัง มันเป็นรูปอะไรมันเป็นรูปอะไร รูปอะไรรูปอะไรคนมันเขียนว่าอะไรเขามาอ่านจิมมี่ยังอ่านไม่ได้กระโดดตบ10 ครั้งจิมมี่กระโดดตบ10 ครั้ง2 3 4 5 9 10โอเค
เย้
เปิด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 เป็นรูปอะไร
เป็นลูกเพนกวิน
เฮ้ย อ่านภาษาอังกฤษของมาม่ามันไม่ได้ผีเสื้อ ทำท่าผีเสื้อผีเสื้อทำยังไง butterfly butterfly butterfly
บิ๊กบี
butterfly เปิดเปิดเปิด เปิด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  รูปอะไรรูปอะไรมาดูดิของขวัญ นี่อันนี้คือรูปของขวัญของรางวัลหนึ่งชิ้นรอรับของรางวัลกันนะคะเมื่อกี้จิมมี่ได้ของรางวัลใช่ไหมแทนแทนแทนของรางวัลค่ะเมื่อกี้จิมมี่ได้เป็นอะไรอะจิมมี่
ทหา
มีอะไรบ้าง
รรถ
อ่ะ
แล้วก็เฮลิคอปเตอร์
โอเคได้ของรางวัลไปแล้วหนึ่งชิ้นวางไว้ก่อนจิมมี่วางไว้ตรงสไลเดอร์เดี๋ยวรวบรวมว่าจิมมี่จะได้ของรางวัลทั้งหมดกี่ชิ้นนะต่อไปต่อไป
มา
เปิด
เฮ้ยของขวัญ
เฮ้ยของรางวัลอีกแล้วจิมมี่ได้ของรางวัล
ไปหยิบมา
ไปหยิบมาเชิญรับของรางวัลชิ้นที่สองได้เลยนะครับของรางวัลชิ้นที่สองได้แก่ เอ้ยยาอันนี้อะไรครับ
รถถัง
รถถังได้ไปกี่ชิ้นแล้วครับของรางวัล
สอง
สองชิ้นมีอะไรบ้างจิมมี่ดูดิ
หนึ่งสอง
โอเคต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปตาจิมมี่ เป็นไรเป็นไรเป็นไร มีอะไรมีอะไรมีอะไร ได้อะไรของรางวัลหรือเปล่าของรางวัลหรือเปล่า
ไม่ใช่
อะไรอะอะไร อะไรแทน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 รูปอะไรรูปอะไรรูปอะไร รูปอะไรอะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อทำท่า butterfly ผีเสื้อผีเสื้อ
ไม่ ต้องวิ่งไปไหน
ไปไหนหลุดจอไปแล้วครับผม
มันต้องวิ่งไปไหน
ผีเสื้อบิน ต่อไปตาจิมี่ตาจิมี่อันนี้อะไรอะท่าอะไรท่าอะไรทำอะไรทำอะไรดูดิของรางวัลหรือเปล่าของรางวัลหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของอะไรอะ
แมงมุม
แมงมุมทำท่าแมงมุม spider เลยทำ spider เดี๋ยวนี้ spider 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 หนึ่งรอบ spider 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 ไต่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  ตามมา
เฮ้ยมา
มา
เฮ้ย
จับ เอาจิมมี่ หยิบต่อไปครับของรางวัลเปล่าของรางวัลเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอะอะไร มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
พี่
ไหนดูดิเป็นไร เป็นไรไหนมาดูดิ ปั่นจิ้งหรีดสามรอบนี่หมุน หมุนหมุนปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีดอย่างนั้นเลย อันต่อไปอันต่อไปเอากีตาร์มาไปแล้วตามไปจ้าจิมมี่ ได้อะไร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 ของรางวัลหรือเปล่าของรางวัลหรือเปล่าใช่ป่ะ ใช่ป่ะ รูปอะไรอ่ะ
มือ
โดนตีมือ โดนตีมือนะครับผมเอาเจ็บหรือไม่เจ็บ
เอาไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหนึ่ง
เอาเบาๆ
เอาเบาๆ
ไม่เอาเอาเบาๆ
เฮ้ย
ไม่เอาเอาเบาๆไม่นะเอาเบาๆอย่างเงี้ย
โอเคโอเคเบาๆ เฮ้ย โอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย
ไม่เอาเอาเบาๆอย่าง
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่เอาเบาๆมือ
โอเคเบาๆติ้งโอเคต่อไปตามมา
เฮ้ย
อันใหม่อันใหม่ต่อไป ต่อไปต่อไปมีอะไรมีอะไร ของรางวัลหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของอะไรอะ อะไร มันคืออะไร
เขาเป็นฉัน
เอา โดนแป้งทาหน้ามาโดนแป้งทาหน้าเอานิดเดียวพอนะน่ารักน่ารัก ติ้ง ติ้ง โอเค อันต่อไปอันต่อไป อันต่อไปจะมีของรางวัลหรือเปล่าของรางวัลหรือเปล่าอะไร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 มันคืออะไร
ไม่ใช่
มันคืออะไร
แมงมุม
แมงมุมอีกแล้วเป็นสไปเดอร์แมนเป็นสไปเดอร์แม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 นตายเลย หมอไม่ได้ของรางวัลเลยอะ อะไรอะไรอะไรของรางวัลหรือเปล่าของรางวัลหรือเปล่า อะไรอะ กระโดดตบ10 ครั้งกระโดดตบ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7นี่กระโดดตบแล้วนี่มันกระโดดเด้ง กระโดดตบนี่กระโดดตบแล้วเขากระโดดกันอย่างนี้เหรอกระโดดตบต้องเยอะ1 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยจิมมี่เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่ใช่
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร อะไรอะอะไรอะไรเดินเป็ดเดินเป็ด
กระโดดกลับ
จิมมี่เดินเป็ดหนึ่งรอบไป
ไม่ใช่
duck duck ducky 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 duck ducky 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 duck เอาจิมมี่จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะมีของรางวัลอีกเปล่า เอ๊ะ
ไม่มี
เอาเป็นไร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  เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรใช่ของรางวัลหรือเปล่าเป็นอะไรเป็นอะไร
กระโดดตบสิครั้ง
กระโดดตบอีกแล้วจิมมี่กระโดดตบ10 ครั้งอ้าวไปจับไปเลยใช่กระโดดตบ1 2 3 4 5 6 7 8 9กระโดดตบที่ขี้โกงมาก กระโดดตบไปวิ่งไป9 10มีเปล่าเหลืออีก2อันสุดท้ายจิมมี่ ไหนดูดิ มีของรางวัลหรือเปล่า
ไม่ใช่
มีเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรอะเป็นอะไร เฮ้ยของรางวัล รับของรางวัลอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมของรางวัลแทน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 เป็นอะไรจิมมี่
ลูกบอล
โลพอร์ตของรางวัลเฮ้ยจิมมี่ได้ของรางวัล3 ชิ้นแล้วครับผม ต่อไปต่อไปท้ายแล้วน่าจะมีของรางวัลอีกไหมหรือว่าไม่มีแล้วดูดิจิมมี่หมดแล้ว หมดแล้วไหนดูดิเป็นอะไรเป็นอะไรของรางวัลหรือเปล่า ของรางวัลหรือเปล่าดูดิของรางวัลหรือเปล่าจิมมี่
ไม่ใช่
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร อะไรลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไลออนสิงโตทำท่าเหมือนสิงโตอันสุดท้ายเร็วคำรามด้วย สิงโตทำท่านี้
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.